ยินดีต้อนรับเรานักเดินทางผู้ตะลุยแดนแห่งเกลือทั้งหลาย วันนี้เรามาอยู่กับการเปิดคลิป Genshin Impact ในการเปิด Lyney นั่นเองเย้ สำหรับ Lyney เองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวละครของเขาเรียกว่าอะไรนะ บ้านแห่งแสนอบอุ่นใช่ไหมซึ่งมาพร้อมกับท่านพ่ออเลคิโนเนาะท่านพ่ออเลคิโน โอ้โหดูท่านพ่อดิ โอ้สุดยอดแต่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 วันนี้เราจะมาเปิดเราจะมาเปิดเราจะมาเปิด Lyney กัน ไม่ใช่ Lyney สิเขาเรียกว่าอะไรนะ Lyney ไหม Lyney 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 โอเคปะก่อนจะไปเปิด Lyney กันเนี่ยเนาะเรามาดูกันดีกว่าว่า Lyney เนี่ยทำอะไรได้ โอเคสำหรับตัว Lyney เนี่ยเป็นตัวที่เขาเรียกว่าอะไรนะธนูใช่ไหมที่ชาร์จยิงใช่ปะชาร์จยิงแล้วแบบยิงปิ้วก็จะมีอะไรออกมาใช่ไหมมา test กันเลย ไหนเราชาร์จยิงก่อนใช่ไหมจะมีชาร์จขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองใช่ไหมยิงก็ปิ้วแล้วก็จะมีจะมีตุ๊กตาของ Lyney โผล่มาใช่ไหมตรงนั้น แล้วพอเรากด skill E ปุ๊บปึ้งเนี่ยแล้วตุ๊กตาก็จะระเบิดออกมาใช่ไหมก็เป็นตัวละครชาร์จยิงเนาะชาร์จยิงไกลๆเสียวๆอะไรอย่างนี้ไปแล้วก็ skill ulti ก็เป็นตุ๊กตาใช่ไหมให้เดินไปเดินมาเดินไปเดินมาก้องแกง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 
邪魔をするな。
ไป
しっかり立ってな。
เดี๋ยววันนี้ว่า test ให้ดูก่อน ชิวเสียงหลิงไปทีนึงเบเน็ตไป ulti มาลินี่ จิ้วไปเลยตุ๊กตาไปเลยตุ๊กตาไปหนึ่งสองเลยตุ๊กตาไปเลยตุ๊กตาไป อุ๊ย เจอตุ๊กตา ulti ซะหน่อยเงา โอเคเรียบร้อย ก็ตัว Lyney เนี่ยเป็นตัวละครที่เป็นธนูใช่ไหมเป็นธนูแล้วก็ชาร์จยิงแล้วก็ที่แน่นอนสำคัญเลยคือเป็น ดี พี เอส เนาะโอเคมา วันนี้เรามาอยู่กันกับลูมินในแท่นของการท้าทายนี่เป็นไง เป็นการเรียก Lyney ที่ดีใช่ไหม เป็นการเรียกที่ดีมากบรรยากาศดีหูวิวกำลังสวยเลยโอเค มา ตัวของ Lyney เนี่ยจะประกอบไปด้วยตัว Lyney ที่เป็นห้าดาวหนึ่งตัวเนาะแล้วก็มีเซียงหลิง มีเฟมินิสแล้วก็มี Lyney เนาะโอเค วันนี้เราจะมาสุ่มทั้งหมด เก้าสิบ roll เก้าสิบ roll โอเคไหมเก้าสิบ roll เก้าสิบ roll เท่านั้น เก้าสิบ roll เท่านั้น ประวัติครั้งล่าสุดของเราเนี่ยจะมี ครั้งที่แล้วเนี่ยเปิดป้าซีหยวนไปป้าซีหยวนไปห้าดาวได้เป็นตัวละครมาแล้วโอเคปะเพราะงั้น ไม่มีไม่มีดองอะไรเหลือแน่นอนไปโอเค อย่ารอช้า เก้าสิบ roll เท่านั้นนะแป๊บนึง เอ่อโอเคหนึ่งสิบไป roll ที่สิบ ไปนะ roll ที่สิบไปนะ roll ที่สิบไปนะ roll ที่สิบไป roll ที่สิบสีทองว่ะสีทองว่ะสีทองว่ะสีทองเอ้ยยังยังยัง roll ที่สิบ roll ที่สิบ ข้ามข้ามข้ามไหนดูสิได้ใคร โอ้ได้เฟมินิตกับเซียงหลิงเลย ได้มาสองคนโอเค roll ที่สิบผ่านไป โอเค ต่อมา roll ที่ยี่สิบ roll ที่ยี่สิบนะ ไป ขอเป็นสีทอง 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 สีทอง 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 ไป roll ที่ยี่สิบไป สีทอง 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 เออยังยังสีม่วงอยู่ มาดูสิได้ใคร อุ้ย กาหมิงกาหมิงมาจากไหนลูกกาหมิงอยู่ในเลตู้เนี่ยมาจากไหนกาหมิง โอเค roll ที่ยี่สิบไปแล้วโอเคยี่สิบไปแล้ว ต่อมา roll ที่สามสิบโอเคสามสิบโอเคไหม roll ที่สามสิบหนึ่งเดี๋ยวเราต้องแก้เคล็ดก่อนต้องแก้เคล็ดก่อนเวลาเขาว่ากันว่า trick ในการแก้เคล็ดของเราเนี่ยมันจะมีแบบกดสิบทีใช่ไหมกดแล้วก็ยกเลิกครั้งที่หนึ่งกดแล้วยกเลิกครั้งที่สองกดแล้วก็ยกเลิกครั้งที่สามใช่ไหม roll ที่อะไรโอเค roll ที่สามสิบไปสีทอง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 เฮ้ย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 สีทองสีทองสีทองเฮ้ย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 สีทองสามร้อยสามสิบเองเว้ยใครอะใครอะสามสิบเองเว้ยเฮ้ยโอเคหอกมาหนึ่ง เสียงหลิงมาเสียงหลิงมา ธนูมาธนูมาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
やあ
เฮ้ยเฮ้ยโลที่สามสิบ
やあ、僕はテイワットで最も卓越した大魔術師、
สามสิบโล สามสิบโลเองสามสิบโลเองเร็ว
リネ。驚いた？
โอ้โอ้
意外だった？
โอ้
どうして僕が君の前に現れたのか知りたい？それはね、
โลที่สามสิบ
君のそのトパーズのように透き通った目、それがとっても気に入ったからさ。ぜひとも君のために、もう一度ショーをやらせてよ。
โลที่สามสิบเห็นปะสามสิบใช่ไหมสามสิบโลเองสามสิบโลเอง
今度は絶対に、瞬きしちゃダメだからね。
ว้ายโอ้ยสามสิบโลเองสามสิบโลเองหูสุดยอดไม่หลุดเลทด้วยไม่หลุดด้วย มีอีกตัวว่ามีแถมไหมมีแถมไหมเฮ้ยไม่มีแถมเดี๋ยวเอ้ยสามสิบโลอ่ะมาว่ะ โอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอดเลยตายละเราเปิดไปแค่เท่าไหร่เองสามสิบโลเองมั้งนี่ไงแล้วก็มีซื้ออันนี้ได้ด้วยเพชรเหลือได้ด้วย ซื้อไปห้าโล อุ้ยมีสามสิบโลมีเราได้ Lynette ไปแล้วอะเราเราได้ Lynette ไปแล้วเราจะเปิดท่านพ่อดีไหม เปิดเปิดท่านพ่อดีไหม หรือว่าเปิดอาวุธกันดีแต่วันเนี้ยวันเนี้ยเรามาสุ่ม Lynette นะเรามาสุ่ม Lynette เพราะงั้น เพราะงั้นขอเปิดอาวุธของ Lynette ก่อนแล้วกัน ค่าแต้มโชคชะตาเราเลือกเป็นธนูของ Lynette นะไม่แทงสวนไม่ไม่แทงสวนไม่มีทางไม่มีทางแน่ๆไม่มีทาง เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วสามสิบโลเองสามสิบโลเองอุ้ยลินี่อุ้ยอุ้ยเขาฟังเสียงหน่อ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 ย เสียงเสียงเสียงนี่ไงเสียงภาคเสียงภาค นี่ไง
大魔術師を前にして、まだよそ見する余裕なんてあるのかい？
มีนักผจญภัยมีนักมายากลผู้ยิ่งใหญ่อยู่ตรงหน้าเราแท้ๆแต่ยังใจลอยหันซ้ายหันขวาอย่างนั้นเหรอ
そんなんじゃ、最高の瞬間を逃しちゃうよ。
แบบนี้เนี่ย จะพลาดฉากที่ตะการตาที่สุดก็เป็นไปได้นะ
うん。こんな天気じゃ、お星様も見れないや。
โอ้ อากาศแบบนี้ท่าทางคงจะไม่เห็นดาวแล้วล่ะนะ
そうだね。
นอกจากว่า
僕がお星様を出してあげよっか。
งั้น ผมจะลองเสกดาวออกมาให้ดีไหมนะ ทุกคนรู้ว่าเหตุผลที่เปิดเหตุผลที่เปิดลิเดียลิเดียเพราะว่าเพราะว่าคุณดูดูเสียงว่าเขาแต่ละอันดิ ดูดิดูดิ
一説では
เคยมีคนบอกฉันนะว่าถ้าจามเนี่ย
誰かが自分のことを噂してたり
แสดงว่ามีคนกำลังคิดถึงเราอยู่
思ってたりするとくしゃみが出るらしいけど、
ลิเน็ตหรือเปล่านะ โอ้
もしかしてリネットかな？
หรือจะเป็นเธอกันนะ
それとも君？
โอ้ ทุกคนดูความเขี้ยวของน้องดิดูความเขี้ยวของน้องดิโอ้ดูความเขี้ยวของเธอดิโอ้ยแบบนี้จะไปข้างรักได้ยังไงโอ้ โอเคมามามาเรายังคงยึดมั่นในปณิธานและหลักฐานตามเดิมเนาะว่าเราจะเปิด เราจะเปิด Lyney เนาะอาวุธของ Lyney Lyney เท่านั้น Lyney เท่านั้นโอเคไหม เพราะงั้นไปอาวุธของ Lyney เดี๋ยวดูประวัติก่อนแป๊บหนึ่งโอเค ห้าสี่ยี่สิบประมาณ roll ที่ยี่สิบโอเค roll ที่ยี่สิบ โอเคเอาไหม roll ที่สามสิบสามสิบนะ roll ที่สามสิบอาวุธนะอาวุธ Lyney นะสามสิบ roll ที่สามสิบไปสามสิบ ทองไหมทองไหมทองไหมโอ้ยยังยังยัง roll ที่สามสิบผ่านก่อนผ่านผ่านผ่าน ไปข้าม โอเค roll ที่สามสิบ ต่อมา roll ที่สี่สิบสี่สิบนะสี่สิบนะเฮ้ยเดี๋ยวเราจะใช้ trick แบบเมื่อกี้ดีกว่าเพราะว่าเมื่อกี้ที่เรากดลิงก์ได้ก็เพราะว่า เพราะว่าเราเอ่อกดอธิษฐานแล้วกดยกเลิกใช่ไหมมากด roll ที่สี่สิบเพราะละเออเราจะมากดสี่ครั้งไง หนึ่ง สอง สาม สี่โอเคครั้งนี้กดแล้วนะครั้งนี้กดแล้วนะ roll ที่สี่สิบนะสี่สิบไปอาวุธสีทอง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 จริงสีทองจริงสีทองจริงอุ้ยอาวุธหรือเปล่าธนูหรือเปล่าธนูได้เปล่าธนูได้ไหมธนูได้ไหมธนูได้ไหม เฮ้ย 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 มีอีกอันไหมมีแถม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 เปล่าแถมเถอะแถมเถอะ โอ้โห เลยวะ ไม่ได้ไม่ได้เราตั้งใจจะมาเปิดอาวุธของ Lyney ใช่ไหมอาวุธของ Lyney เราตั้งใจไว้แล้วตั้งใจไว้แล้วตั้งใจไว้แล้วโอเคเมื่อกี้ roll ที่เท่าไหร่ roll ที่สี่สิบใช่ไหมโอเคมางั้นมันก็ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ใช่ไหมโอเค roll ที่สิบ ยกเลิกหนึ่งที roll ที่สิบไป สีทองสีทองสีทองเออ ไปข้าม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 ไม่ใช่สีทองข้ามข้ามข้ามเอ้ยแต่ trick เมื่อกี้ใช้ได้ผลนะใช่ไหมเราเปิด roll ที่สี่สิบใช่ไหมก็กดยกเลิกกดยกเลิกสี่ที่ใช่ไหมอันนี้ roll ที่ยี่สิบโอเคหนึ่ง สองโอเคกดไปสีทอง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  อืม เดี๋ยวนะ ดูก่อนว่าเราแลกได้อีกเหลือประมาณเจ็ดสิบเอ็ดโล โอเค ได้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  โอเค เรากดไปที่ไหนนะ โลที่สามสิบใช่ไหมโอเค โลที่สามสิบ หนึ่ง สอง สาม ครั้งที่สามแล้วนะ ครั้งที่สามแล้วนะ ไป โลที่สี่สิบ ไป สีทอง สีทอง สีทองอ๋อเฮ้ย ออกมาเร็ว ออกมาเร็ว ธนู ขอธนู ขอธนูแค่ครั้งเดียวเลย ธนูแค่ครั้งเดียวเลย ธนูแค่ครั้งเดียวเลย โอเคไหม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  แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเราได้เขียวของท่านพ่อมาแล้วอะเราก็น่าจะเปิด น่าจะเปิดท่านพ่อด้วยละกันใช่ไหมถ้างั้นเดี๋ยวเปิดอาวุธแค่ประมาณเท่าไหร่ดี เอ่อสี่สิบโลห้าสิบโล งั้นเดี๋ยวเปิด งั้นเดี๋ยว เหลือเปิดท่านพ่อห้าสิบโล โอเคไหมท่านพ่อห้าสิบโล เท่ากับว่าโลเนี้ยเป็นโลสุดท้าย โอเค เพราะว่าเราได้อาวุธของท่านพ่อมาแล้ว จะไม่เปิดท่านพ่อก็กระไรอยู่ใช่ไหมไปหนึ่ง เมื่อกี้เราที่เท่าไหร่นะสี่สิบใช่ไหมสี่สิบหนึ่ง สอง สสาม สี่ ไป สีทอง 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 สี่สิบโล สี่สิบโลเอาเจอโอ้อะไรวะห้าสิบโล ห้าสิบโล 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 โอเคไหมห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบห้าสิบแล้วกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ไป ขออีกนิด ขออีกนิด อย่างน้อยธนู ขอธนู อย่างน้อยขอธนู ธนูสักอันเถอะ ธนูสักอันแล้วจะเป็นเด็กดี ไป สีทอง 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 เฮ้ย ยากจังอ่ะ สงสัยต้องล้างเคสก่อน ไป ล้างเคสด้วยเม็ดฟ้า เม็ดฟ้าห้า ห้าเม็ดไป เม็ดที่หนึ่ง ไป เม็ดที่สอง ไป เม็ดที่สาม ไป เม็ดที่สี่ ไป เม็ดที่ห้า ไป อ่า ล้างเคสเรียบร้อย ล้างเคสเรียบร้อย มา โลที่เท่าไหร่นะ ห้าสิบป่ะ ห้าสิบหรือหกสิบป่ะ หกสิบแล้วกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเคไหมเราได้หกสิบ หกสิบไป สีทอง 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 เฮ้ยมาแล้ว สีทอง เฮ้ยมาแล้วหกสิบโลหกสิบโลหกสิบโลมาแล้วธนูเปล่าธนูไหมธนูไหมธนูไหมธนูเปล่าธนู ธนู ธนู สาธุ สาธุ ธนู ธนูไหมธนูไหมธนูไหมธนูเปล่า ยังไม่ใช่ ดาบไม่ใช่ ยังไม่ใช่ ขอธนู ธนูเหอะ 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 ขอร้องละ ธนูเหอะ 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 ธนูนะ ธนูนะ ขอร้องละ ธนูเหอะ ธนู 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 ธนูเหอะ ธนู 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 เรียบร้อยแล้วให้ดูมาเรียบร้อยแล้วโอ้ยสุดยอดไปเลยออกลูกสุดท้ายพอดีเลยโอ้ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณขอบคุณอ่ะ ไปไหนๆก็ไหนๆแล้วเราได้ทางอาวุธของท่านพ่อมันแล้วใช่ไหมแล้วก็อาวุธของ Lyney มาเลยใช่ไหม ไปงั้นเปิดท่านพ่อแล้วกันท่านพ่อต่อแล้วกันเราเหลือกี่โลนะ อุ๊ยเดี๋ยวนะแต้มเรามีเหลือค่อนข้างเยอะเลยแฮะ ซื้อลิซ่าสักทีนึง โอเคปลดกลุ่มดาวลิซ่าให้ครบก่อนปลดกลุ่มดาวลิซ่าให้ครบก่อน ลิซ่า roll ที่เท่าไหร่แล้วเนาะเดี๋ยวขอเช็คลิซ่าแป๊บนึงนะ โอเคมาถ้างั้นเราเปิดท่านพ่อที่เหลือเลยเหลืออีกประมาณกี่โลนะ โอเคสามสิบสามสิบโลโอเค สามสิบโลโอเค โลที่เท่าไหร่วะเอ่อโลที่สิบไป สีทอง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 อ๋อยัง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 แต่สามสิบโลไม่ได้ออกหรอกใช่ไหม ไป มาใช้ trick แบบ trick เดิมกดแล้วออกกดแล้วออกอันนี้โลที่เท่าไหร่โลที่ยี่สิบใช่ไหม หนึ่ง สอง โลที่ยี่สิบไปโลที่ยี่สิบ สีทองไหมสีทองสีทองสีทองเออยัง มา อุ้ยสวัสดีลีเนต ไปโลที่สามสิบโลสุดท้าย สามสิบนะ หนึ่งที สองที สามทีเอ้ยถ้าเกิดก็เราลงกดให้มันเกินแล้วมันจะ drop ให้เราไหมอ่ะลองสี่ที สี่ทีและห้าทีอ่ะไปโลสุดท้ายเปิดสีทองท่านพ่อมาท่านพ่อท่านพ่อท่านพ่อท่านโอ้ เฮ้ยจะจบอย่างนี้จริงโหรออุ้ยสวัสดีเฟมินิสต์ได้อาวุธมาแล้วนะเว้ย อะไรดีวะเอ่อไปซื้อเพชรแล้วกันซื้อเพชรเพิ่มซื้อเพชรเพิ่มได้หนึ่งโลแล้วก็ซื้ออีกประมาณเก้าโล โอเค ได้มาอีกสิบโลเท่าไหร่โลที่เท่าไหร่โลที่สี่สิบใช่ไหมโลที่สี่สิบ ไป สีทองสีทองสีทอง โอ้สวัสดีเจ๊เป๋ย เหลือเลยไหมเหลือไหมเหลือไหมเฮ้ยเหลือเม็ดนึงเหลือสองเม็ดเหลือสองเม็ดเหลือสองเม็ด ไปสองเม็ดสุดท้าย ไม่ใช่อะไรโลที่สี่สิบเอ็ด มาไหมมาไหม ไม่ใช่สี่สิบสอง ไป สอง สาม สี่ไป สีทองว่ะสีทองไหมสีทองไหมโอ้สีไม่ทอง เออไปหมดเกลี้ยงเลยหมดเกลี้ยงแล้ว อ่ะมาดูสิริรวมกันดีกว่าวันนี้เฟมินิสต์ปลดไปทั้งหมดเท่าไหร่กี่กลุ่มดาว ปลดไปสองกลุ่มดาวเฟมินิสต์สองตัว แล้วมีกาหมิงกาหมิงได้มาหนึ่งตัว มีใครอีกมีใครอีกมีใครอีกนะ ก็มีนี่มีลิเนต ลิเนตได้มาเท่าไหร่ลิเนตได้มาเท่าไหร่ลิเนตได้มาหนึ่งตัว โอเค แล้วก็วันนี้ได้ ลินี่มาหนึ่งตัว แล้วก็ได้ธนูของ Lyney มา แต่ลึกอยู่นะ ลึกสุดใจนะธนูของ Lyney เนี่ย แล้วก็ได้หอกของท่านพ่อมาแป๊บนึงนะ ได้หอกของท่านพ่อมา ใครใส่ดี ได้หอกมาแต่ไม่มีตัวใส่ยังเจ็บปวดมากเลยนะเว้ย ดี ท่านพ่อไม่ออกอ่ะ อุ้ย ชาร์จตีสักหน่อยทีหนึ่ง ชาร์จตีสักหน่อยทีนึงแล้วก็ กดหัวใจ หัวใจ emote กด emote ไหมมาลองกด emote ส่งท้ายก่อนดีกว่า มามามากด emote ส่งท้าย ไหนดูซิ emote มีอะไร มีเท้าเอว มีเท้าเอวทีหนึ่ง มีท่าเย็นคิดไต่ตอง มีท่าเย็นตรงแล้วมีสีหน้าอะไรไหม สีหน้าเริ่มต้นแค่นั้น โอเคไปเราไปถ่ายรูปก่อนจากกันดีกว่า โอเคโอเคเผื่อเข้า quest นิดนึงเผื่อเข้า quest นิดนึงไปไปไปเราขึ้นไปที่สูงกันดีกว่า ขึ้นไปที่สูงกันดีกว่าให้สมกับเป็นนักมายากลซะหน่อย นี่นี่นี่ที่สูงที่สูงฮึบ ฮึบ ฮึบ ขึ้นได้ไหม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  ปีนขึ้นไปปีนขึ้นไป อึ๊บ อึ๊บ นี่สูงกว่านี้สูงกว่านี้ โอเคเอาล่ะก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเปิดหา Lynette เนาะเปิดหา Lynette เป็นผลประกอบการทั้งหมดเอ่อกี่ร้อย roll ไม่รู้เดี๋ยวขึ้นสรุปให้ท้ายคลิปแล้วกันนะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมานะครับผมว่าเดี๋ยวถ้าป้า Lynette ออกมาแล้วเมื่อไหร่จะนำมารับชมให้ดูแน่นอนโอเควันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะบายบุย เป็นยังไงกันบ้าง สนุกกับคลิปที่รับชมใช่ไหมถ้าหากว่าชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe มีข้อคิดเห็นอยากติชมหรืออยากแนะนำอยากให้เล่นเกมอะไรอื่นๆ สามารถเขียนไว้ที่ช่องความคิดเห็นข้างล่างได้เลยนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย